การฝึกสุนัขที่มีขนาดเล็กนะครับ เช่นพันธุ์ยอร์กเชียร์ ปัก มินิเจอร์ บีเกิล หรือว่าพุดเดิ้ล ชิวาว่า ชิสุนะครับ หรือว่าพันธุ์ปอมเมอเรเนียนอะไรพวกนี้ การฝึกสุนัขที่มีขนาดเล็ก ผู้ฝึกก็คงไม่ต้องใช้ท่าสัญญาณต่างๆ ให้ถูกต้องตามแบบฝึกอย่างเคร่งครัดมากนักนะครับ ในช่วงแรกๆ เพราะหากว่าผู้ฝึกต้องก้มๆเงยๆบ่อยๆนะครับ ในขณะที่ทำการฝึก เช่นท่าหมอบ ท่านั่ง แม้แต่ท่ายืนก็คงจะไม่สะดวกเป็นอย่างมากนะครับ ผู้ฝึกอาจจะใช้เทคนิคปรับดัดแปลงการฝึกให้ง่ายยิ่งขึ้น และก็สอดคล้องกับขนาดนิสัยของสุนัข อีกทั้งยังต้องพยายามหาวิธีทำการฝึกให้สำเร็จลุล่วงไปได้โดยง่าย และก็เป็นผลดีต่อผู้ฝึกและสุนัขนะครับ เพื่อให้สะดวกนะครับ ให้นำสุนัขที่มีขนาดเล็กนะครับ มาทำการฝึกบนโต๊ะที่มีขนาดพอดี แล้วผู้ฝึกยืนหรือว่านั่งอยู่ใกล้ๆโต๊ะนะครับ แล้วก็ทำการฝึกให้สุนัขเป็นในขั้นต้นเสียก่อนนะครับ จากนั้นผู้ฝึกจึงค่อยๆมาฝึกลักษณะท่าทางให้ถูกต้องตามแบบฝึกร่วมกับสุนัขในภายหลังก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ ผู้ฝึกอาจจะนั่งอยู่กับพื้น แล้วก็ทำการฝึกสุนัขไปเรื่อยๆนะครับ ให้สุนัขเป็น ซึ่งจะได้ผลรวดเร็วฝ่าการฝึกให้ถูกต้องตามแบบฝึก เหมือนกับการฝึกสุนัขขนาดใหญ่ก็ได้ครับ